มาต่อเรื่องนี้ค่ะ เปิดตัวอย่างสมมงตัวแม่เลยนะ สมใจอยากของเหล่าแฟนๆ แล้วก็พี่กระเทยทั้งหลายเลยนะ
ค่ะ
สำหรับการประกวด The Face Season ใหม่ค่ะ มาเลย3
โอ้
mentor ตอนแรกเดากันอยู่ทายกันอยู่ว่าตกลงปีนี้
อืม
mentor เป็นใคร
ค่ะ
มาแล้วมารีญ่า-แอนโทเนียและแพนเค้ก
ว้าว โอ้โฮ
เอาสิคุณเอ้ยนะคะทีเด็ดอยู่ที่ว่านี่สาวแพนเค้กเขามาคนสุดท้ายโดนเมาส์เลยว่าอุ้ยชีแพนเค้กเม็ดเยอะ
ปรบมือไปเลย เลิศ อ้าว
เม็ดเยอะเดี๋ยวต้องแปลภาษาให้คุณผู้ชมฟังก่อน
คือแบบหมกเม็ดอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่แปลว่าเรื่องมาก
อ๋อเหรอ
เรื่องเยอะจีบมาเป็น mentor หลายปีอุ้ยกว่าจะมาเนี่ยตอนเปิดตัวเนี่ยไม่ใช่รายการทำอาหารนะ
อุ๊ยๆๆอะไร เออ
ผ่าแก้วมังกรไปแก้วมังกรมีอะไร
ทำไมอะมี
มีเม็ด
อ๋อเออนี่ไง
มันเยอะ
เม็ดเยอะไง
นี่นะคะเป็นสัญลักษณ์ของคนเรื่องเยอะอันนี้แซวๆกันคุณผู้ชมขาภาษาโซเชียลและความปังโดนใจกองเชียร์คืออะไรรู้ป่ะ
เขาก็ช่างคิดเนาะ อืม
3 mentor เนี่ยมาแบบสวยฉ่ำเลยทั้งมารีญามีมงมาด้วยแอนโทเนียก็มีมงและสาวแพนเค้กนี่ก็ระดับโลกนะจ๊ะนางแบบไม่ธรรมดา
อา ค่ะ อา
ซึ่งงานนี้ค่ะขอกำลังใจจากแฟนๆกองเชียร์มาคอย
อุ๊ยเธอนิดหนึ่ง
support
สวัสดีค่ะคุณเต้
นี่
สวัสดีค่ะ
คุณเต้ไม่ใช่ mentor คนที่ 4 แต่ก็รอดู
เออ
นะคะเขาบอกอย่างนี้นะฮะนี่อย่าเอาไปเปรียบเทียบเวอร์ชั่นพี่ลูกเกดพี่ซอนย่านะแล้วก็นี่มาเฉลยเลยว่าคนที่แพนเค้กอยากจะหยุมหัวมากที่สุดก็คือ
อืม ใคร
ไม่ใช่คุณผมแดงเมื่อกี้
อ้าวไม่ใช่เอ๊ยไม่ได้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 
ไม่หยุมหัวคุณเต้เขาอยากหยุมหัวคนมีมงนี่หยุมหัวแอนโทเนียอุ้ยตายแล้วแพนเค้กกับแอนโทเนียเขาจะตีกันตั้งแต่ก่อนเริ่มรายการจริงหรือเปล่าไปฟังกันเลยจ้า
เออ อืม ก็ดูชุด
แพนว่าแต่ละคนมี character ที่ไม่เหมือนกัน คืออยากให้คนมองว่าใน The Face ซีซั่นใหม่อะค่ะ อยากให้เปิดใจ แล้วก็ใน character ใหม่ๆของเราทั้ง 3 คนน่ะ มันก็จะมีอะไรที่แน่นอนว่าไม่เหมือนพี่ๆที่เราเคยเห็น มันมีอารมณ์ของความรู้สึกของความรู้สึกตรงนั้นอะไรเงี้ยที่มันแบบกลับไปอะไรเงี้ยค่ะวันสองวันที่ยังรู้สึกว่าแบบ
รู้สึกละเอียด การตัดสินของเราอย่างนี้เหรอ
เหนื่อยแบบ <laughs> ดูแบบเอ๊ะยังไงดีนะ แต่ก็ต้องแบบพยายามปรับใจปรับตัวค่ะ แล้วก็เตรียมตัวเองให้พร้อมในทุกๆ ครั้งของการทำงานจริงๆ มี feel แบบ คันไม้คันมือมี
คือเวลาใครพูดแล้วรู้สึกแบบว่า ออกนอกสคริปต์เลยได้ไหมหรือว่า
แอนน้องแอนแอนจะเป็นคนพูดแล้วรู้สึกว่าแบบ
หมั่นไส้เหรอ
หน้านักหน้าตีจริงๆเลยมีความแบบ หน้าหมั่นไส้อะหมั่นเขี้ยวมีหลายอย่าง ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะคะใช่เพราะทุกวันดิฉันโดนยุตั้งแต่เริ่มเข้ารายการ
เป็นไงคือตอนแรกอะหลายคนบอกว่าอุ๊ยแพนเค้กอะเขาเป็นสไตล์นางเอกเงียบๆกึ่มๆ
อืมแต่เขาเป็นนางแบบโลกนะคุณผู้ชม
นี่เขาจะสู้ไหวไหม